ตลาดเกษตรกร อีกหนึ่งโครงการสำคัญของกรมส่งเสริมการเกษตร ที่ช่วยเปิดโอกาสให้เกษตรกรจำหน่ายผลผลิตโดยตรงถึงมือผู้บริโภค โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ลดความเสี่ยง เพิ่มรายได้ และสร้างความมั่นคงให้กับครัวเรือนเกษตร สำหรับพื้นที่อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ได้มีการดำเนินงานตลาดเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง โดยใช้สถานที่ในชุมชนที่เข้าถึงง่าย สะดวก และเป็นจุดศูนย์รวมของประชาชน ประกอบด้วย ตลาดนัดชุมชน ตลาดสดเทศบาล หอประชุมอำเภอ และงานถนนวัฒนธรรมของดีอำเภอหนองบัวระเว ตลาดเกษตรกรมีการจัดจำหน่ายอย่างสม่ำเสมอ โดยที่ตลาดนัดชุมชนจะเปิดจำหน่ายทุกวันอังคาร ส่วนที่ตลาดสดเทศบาลและหอประชุมอำเภอจะจัดจำหน่ายเดือนละ สี่ ครั้ง และยังมีงานตลาดเดือนดง ซึ่งเปิดจำหน่ายทุกวันพฤหัสบดีของเดือน ปัจจุบันมีร้านค้าเข้าร่วมทั้งสิ้น สิบสี่ ร้าน โดยแต่ละร้านตกแต่งในรูปแบบที่มีอัตลักษณ์เฉพาะ เช่น การใช้เต็นท์ ผ้าปูโต๊ะสีสันสดใส ผ้ากันเปื้อนสำหรับผู้ขาย และบรรจุภัณฑ์ที่สะอาดและได้มาตรฐาน ด้านสินค้าและผลิตภัณฑ์ ตลาดแห่งนี้มีความหลากหลายและคุณภาพคัดสรรมาอย่างดี ตั้งแต่ผลผลิตสดตามฤดูกาล เช่น หน่อไม้ ชะอม แตงกวา บวบเหลี่ยม ฟักทอง ไปจนถึงเห็ดสด ผักสลัด ข่า มะนาว มะละกอ คะน้า กวางตุ้ง และทุเรียน รวมถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปอย่างหน่อไม้ดอง ข้าวเกรียบเห็ด และอาหารพร้อมบริโภค เช่น ข้าวจี่ กล้วยปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้ง เป็นต้น ซึ่งเป็นที่นิยมของชาวบ้านในพื้นที่และนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมา ผลิตภัณฑ์บางรายการได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ได้แก่ พืชผักปลอดภัย สินค้าเด่นของตลาดมีมากถึง สิบแปด ชนิด ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความอุดมสมบูรณ์ และความหลากหลายของสินค้าท้องถิ่น สร้างรายได้เฉลี่ยจากการจำหน่ายสินค้าได้กว่า เก้าพัน บาทต่อวัน ด้านการบริหารจัดการ ตลาดเกษตรกรหนองบัวระเว มีการจัดตั้งคณะกรรมการตลาดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำหน้าที่ดูแล วางแผนและพัฒนาตลาดอย่างเป็นระบบ สมาชิกผู้จำหน่ายสินค้าในตลาดประกอบด้วยเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวน สิบ ราย และเกษตรกรทั่วไปอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์ตลาดอย่างต่อเนื่องผ่านช่องทาง ไลน์ และ เฟซบุ๊ก เพื่อให้ประชาชนติดตามข่าวสาร และร่วมสนับสนุนสินค้าคุณภาพจากเกษตรกรได้อย่างสะดวก ตลาดเกษตรกรอำเภอหนองบัวระเว ไม่เพียงเป็นแหล่งซื้อขายผลผลิต แต่ยังเป็นเวทีแสดงศักยภาพของเกษตรกรไทย ในการผลิตสินค้าที่ปลอดภัย มีคุณภาพ และมีอัตลักษณ์ชุมชนอย่างแท้จริง ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมอุดหนุนตลาดเกษตรกร เพื่อสนับสนุนเกษตรกรไทย และร่วมสร้างเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคงยั่งยืนด้วยกันครับ